สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับแอดมิน เจ SqzX นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 937 ครับกับรหัสที่มีฮีโร่เรียกได้ว่าเยอะมากๆ 93 ตัว และ skin อีก 189 skin เรียกได้ว่าขาด 11 skin จะทะลุ 200 แล้วนะครับและทั้งหมดนี้ราคาแค่ 5,200 นะครับเรียกได้ว่าถูกมากๆ Evo Narcos Level 5 นี่ก็เกินคุ้มแล้วนะครับดังนั้นของทุกอย่างที่ได้ไปเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าคุณไม่มีขาดทุนแน่นอนดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับเบื้องต้นครับรหัสนี้ rank Commander 1นะครับยังไม่ได้ re-season นะครับฮีโร่92เอ้ย93ครับขออภัย skin 189 ตัวนะครับในด้านของฮีโร่หลักๆที่รหัสนี้นิยมเล่นมี Violet Suka Turen Tara Mulan Lauriel Ryoma Superman Greg Butterfly และตัวละครอื่นๆอีกมากมาย skin อื่นๆอีกเพียบครับนี่คือในด้านของฮีโร่ที่รหัสนี้มีความชำนาญนะครับส่วนสถิติการเล่นสกอร์ MVP Legendary Penta Kill Quad Kill ดูด้านบนได้เลยส่วนโหมดจัดอันดับโหมดการเล่นอื่นๆจำนวนครั้งและอัตราชนะตามที่คุณได้เห็นดังนี้เลยครับ โอเคชัดเจนในด้านของฮีโร่ skin พวกนี้สถิติพวกนี้ก็ประมาณนี้นะครับลองไปดูฮีโร่ skin กันอย่างละเอียดนะครับในด้านของฮีโร่นะครับทั้ง 93 ตัวใน ID นี้พูดง่ายๆว่าขาดทั้งเกมแค่ 8 ตัวละครตรงหน้าคุณนี้เลยนะครับอเลน วอลคาร์ด เอรันดอร์ ซาต้า คีรา เพน ดิแลก อาตานี่คือ 8 ตัวละครที่รหัสนี้ไม่มีครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการซื้อ 8 ตัวละครนี้สามารถเก็บเหรียญในเกมเรื่อยๆเพื่อซื้อเก็บเรื่อยๆได้ครับเพราะ ID นี้มี rune ที่มันตันทุกสายอยู่แล้วแทบที่จะไม่ต้องไปซื้อเพิ่มปั้นเพิ่มเลยดังนั้นเหรียญเนี่ยเก็บไว้ซื้อฮีโร่อย่างเดียวก็ได้ครับนี่คือข้อมูลในด้านของฮีโร่นะครับขาดแค่เพียง 8 ตัวผมคงไม่ต้องเลื่อนตัวอื่นให้ดูเนาะมันขาดแค่นี้แหละที่คุณเห็นตรงหน้านะครับในส่วนของ skin รหัสนี้มีทั้งสิ้น 189 skin ผมขออนุญาตนับตั้งแต่ skin rare ตัวแรกที่เป็น skin rare เท่านั้นนะครับตั้งแต่ Legend ขึ้นไปสำหรับ skin บางตัวผมขอไม่พูดถึงละกันนะเพราะว่าคุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่ามัน rare ไม่ rare ดูในเกมของคุณเองก็ได้นะครับตั้งแต่ สำหรับ skin ตัวแรกที่มีใน ID นี้นะครับเป็น skin ระดับ heroic ของ Veres Grand Lassery นะครับ Lassery นะครับขออภัยนะอันนี้ก็จะเป็น skin ตัวแรกเลยนะครับที่มีใน ID นี้นับตั้งแต่ skin นี้ลงมานี่คือ 189 skin ที่มีใน ID ROV ตัวนี้นะครับมาดูกันครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆก็จะเป็นพวก skin Epic Heroic ทั่วไป จะเจอกับ Ultimate skin ตัวแรกครับอย่างลิเลนามิราเคิลนะครับเลื่อนลงมาจะเจอ Legend Grey ครับ Legend ของ Omen นะครับของซูก้าของ Astrid ของลิเลนารวมถึงตูเรนแอสตราวอลเกอร์อันนี้ก็เป็นตูเรนร่างสงกรานต์นะครับเรียกได้ว่าร่างอวกาศก็ได้นะครับก็มีด้วยพร้อมกับ Ultimate skin ของยอน Legend ทารา Legend ซิล Legend ทารานี่2ร่างเลยนะพร้อมกับ Legend เตี๋ยวเซียน Legend แบทแมนนะครับ Legend ของมูลาดของอาดูอินนะครับ skin Garena World ดูมเบนของซานิส Legend ของลิปโป้ครับ Legend สกัด Legend เทน Legend ของเรียวมะนะครับ skin limited ต่างๆของแวนนะครับรวมถึง skin Supreme ของกิลดอร์ Valor Pass ของคิวเลนนะครับเลื่อนลงมาจะเจอกับล็อกซี่ limited นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะ Strawberry Roller Girl เนี่ยนะครับรวมถึงมีล็อกซี่ร่าง Maid Cafe limited ของกิลดอร์ Supreme ของ Butterfly Cyberpunk นะครับรวมถึง skin นี้ครับเป็น skin ชูโรงของ ID นี้เลยนั่นคือ Nakroth Cybercore Level 5ครับถ้าเกิดว่าคุณชอบเล่นตัวละครฟาร์มป่าพวก Assassin อะไรพวกนี้นะครับแนะนำครับ ID นี้เพราะมันมีนาคอสเลเวล5แทบจะเป็น skin นาคอสที่สวยที่สุดตั้งแต่ยุคแรกๆมาจนถึงยุคปัจจุบันเลยนะครับคุณจะได้ไปด้วยพร้อมกับ limited ของ Richter AWC ของ Selfish skin Valor Pass ต่างๆรวมถึง Halloween Scream ของ Selfish อันนี้ก็มีด้วยครับและมี skin Valor Pass ต่างๆ Supreme ต่างๆอีกเพียบเนี่ยพวก skin Supreme นี่ต้องใช้ลูกแก้วแลกมาเลยทั้งนั้นนะครับก็จะทำการแลกให้ไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยให้เตะพิตาโขนนะครับ limited ของ Sanit Gentleman นะครับร่างนี้ก็มีให้คุณด้วยนะก็ไม่รู้ทีมงาน Garena ใส่รูปสลับกันทำไมเนี่ยนะครับแล้วก็มี Valor Pass ของมู่หลานร่าง Arrival อันนี้ก็จะได้ไปด้วยครับพร้อมกับ skin Valor Pass ต่างๆ Supreme ต่างๆอีกเพียบเลยครับและมวยน้ำแข็งนะครับซิลสตาร์นะครับร่างอวกาศกาแล็กซี่ limited ของเซเนียลร่างฟุตบอลนะครับ limited ของซูก้าด้วง Supreme นะครับ limited ของเซเนียลและ Valor Pass กับ limited กับ Valor Pass อื่นๆอีกเพียบเลยครับ Snow Festival ของทูเลน Frozen Rune ก็มีนะครับ Supreme Nakroth Violet Supreme Limited ยุคเก่าแก่หายากมากๆของกาลีก็มีให้คุณด้วยครับ แล้วก็มี skin ครบรอบ 3 ปีของเกม ROV อย่างมอร์ทอสนะครับ Valentine skin ของลูเมีย Valor Pass ต่างๆ Supreme ต่างๆอีกเพียบครับรวมถึง limited ของมาจ้าของเรียวมะนะครับ Snow Festival ของไนเตยา skin ครบรอบ 1 ปีของเกม ROV อย่าง Violet Color Blast อันนี้ก็จะได้ไปด้วยครับพร้อมกับ skin limited ของ Malot Dash Worm แล้วก็ Whiff ร่าง Graffiti ครบรอบ 2 ปีของเกม ROV และปิดท้ายกันไปด้วย skin พวก Valor Pass และ limited ต่างๆนั่นเองครับและนี่คือ skin rare ทั้งหมด 82 ตัวรวมถึง skin รวมทั้งหมดเลยนะ 189 skin นะครับคุณจะได้ทั้งหมดที่เห็นในคลิปนี้ไปเลยในราคาไม่ถึง 6,000 บาทแค่ 5,200 บาทเท่านั้น จ่าย 5,200 ปุ๊บคุณเอาทุกอย่างที่ได้เห็นในคลิปนี้กลับบ้านไปเล่นได้เลยโดยที่ข้อมูลทุกอย่างโยกย้ายเป็นของคุณได้หมดนะครับ โอเคนะในด้านของ Hero Skin น่าจะชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วนะครับถ้าใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น HD และกด Stop นะครับโอเค Hero Skin ชัดเจนมาดูที่ rune กันบ้างว่า rune จะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่า rune ID นี้โหดกว่า ID หลักหมื่นบางตัวนะครับ rune ID นี้เรามาดูกันบางสายสำหรับจำนวนช่อง rune ID นี้นะครับบอกเลยว่ามีตันทุกช่องคือ 30 ช่องคุณจัดได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับและแต่ละช่องจัดไว้ดูคร่าวๆก็แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นแนวเจาะเกาะร้อยเน้นคลินิดหน่อยเขาไม่มีใครเจาะเกาะร้อยซะส่วนใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในสอง rune สาย mage เจาะเกราะเวทนะครับ เน้นพลังชีวิตด้วยเหมาะกับตัวละคร mage ที่ยืนกลาง อันนี้เป็นเจาะเกราะที่เน้น attack speed นะครับ เน้นตีเร็ว สาย carry ที่เน้นอัตรา critical pure ๆ 16%ก็มีสาย rune support rune tank rune พวกเซเนียลตีมี่นะครับ อะไรพวกนี้ก็มีให้คุณนะครับ rune off tank นะครับ น่าจะเป็นแนว off lane พวกโอเมนพวกลิกเตอร์อะไรอย่างนี้ไปยืนเลนนะครับ rune 100 Protect อันนี้ก็จะเป็นแนว support แต่ส่วนใหญ่ผมว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นตัวแบบในส่วนของตัวละครพวกเซลฟิตไอริอะไรเงี้ยที่ต้องการค่าความถึกและค่าเจาะเกราะเยอะๆนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกตัว offlane แล้วครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น rune บางส่วนที่เขาจัดไว้ rune สาย mage ก็มีเนี่ยแวนซิลในความเร็วโจมตีเจาะเกราะเวทเยอะๆ เอาเป็นว่าที่ดูอย่างเงี้ยเสียเวลาครับ ไปดูที่จำนวน rune 3กันดีกว่า ผมนับไว้แล้วครับมันมี 200 กว่าชิ้น แต่ละชิ้นมันจัดได้ทุกสายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเจาะเกราะเวทเนี่ยนะครับ ก็มี Desolate มีเศษที่เป็นเน้นพลังเวท Onslaught ที่เน้นเจาะเกราะ Golden Body ที่เน้นในส่วนของค่าความถึกเน้นกับพวก support กับ tank กับ mage อะไรประมาณเนี้ยพวก carry อะไร ไม่ใช่สิ Golden Body เป็นพวกกับ support กับพวกแท้งซะมากกว่านะครับ ถ้าเป็นพวก carry อะไรพวกนี้จะเป็นพวก rune Rampage กับ rune Rage ที่เน้นอัตราคริเมื่อกี้ผมพูดสลับกันต้องขออภัยนะครับ rune Awake ความเร็วในการโจมตีก็มีให้คุณนะ Essence Reaver เน้นดูดเลือด rune Thorn เน้นอัตราคริและพลังชีวิต Blood Magic เน้นพลังเวทและเวทแวมไพร์ Protect เน้นกับตัวละครสาย mage ส่วนใหญ่นะ ยืนกลางกันเนี่ยชนส่วนใหญ่เลยนะครับ ใช้นิยม rune นี้ซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็น rune ที่บวกค่าพลังชีวิต บวกเลือดบวกทุกอย่างการฟื้นฟูเลือดอีกนะครับ ในดังนั้น rune ชนิดนี้จะเป็น rune ที่ตัวละครสาย mage และสาย tank สาย support จะนิยมใช้มากที่สุด Protect นะครับ ในสีม่วง Assassinate กับ Spirit เป็น rune สาย Carry Assassin ที่คนนิยมใช้กันอยู่แล้วนะครับ มีให้คุณครบทั้ง 10 ชิ้นทั้ง 2 แบบเลย Great Wall ที่เน้นเกราะนะครับ Prowess ที่เน้นเลือดนะครับ Dragon Claw เน้นเจาะเกราะ Sacred Incantation ที่เน้นพลังเวท รวมถึงที่เหลือก็จะเป็น rune สาย mage ต่างๆ พวกย่อยๆ พวกเจาะเกราะไอเวทแวมไพร์นะครับ หรือว่าจะเป็นลด cooldown อะไรพวกนี้อ่ะ เท่าที่ดูนะ ชัดเจนเลยครับว่า ID นี้สามารถจัด rune ที่เป็น rune หลักๆของเกมตันได้ทุกสายเลย ไม่ว่าจะเป็น rune เลือด rune เกราะนะครับ rune เจาะเกราะร้อย rune อัตราคริเยอะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริแบบ Rampage หรือคริแบบ Rage มีทั้ง 2 รูปแบบนะครับ rune สาย mage ก็จัดได้ทั้งแบบเวทล้วนหรือเจาะเกราะเวท rune สาย tank ก็ได้ทั้ง tank เกราะ tank เลือด tank ถึก เลือกได้ตามสะดวก ดังนั้น ID นี้ถ้าคุณซื้อไปไม่ผิดหวังเรื่อง rune แน่นอนครับ และที่สำคัญมันมีตั้ง 30 ช่องอ่ะคุณจัดได้ยาวๆเลยนะฮะ โอเค ในคลังของกันบ้างครับ ก็จะเป็นบัตรเช่าฮีโร่ skin จำนวนมาก พร้อมกับ rune บางส่วนในคลังของ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ จากกิจกรรมต่างๆ ไอเทมต่างๆ ที่เอาไว้ใช้แลกของได้ แล้วก็ลูกแก้วในการสุ่มลอตเตอรี่อีก 6 อันนั่นเองครับ โอเค ชัดเจนในด้านของคลังของนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ ID ROV ID ที่ 937 ในราคา 5,200 บาทครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีงบ 5,200 บาทพอดิบพอดีแนะนำให้คุณซื้อไปเลยนะครับ เพราะว่า ID นี้เนี่ยเหมาะกับคนที่งบไม่สูงมาก และต้องการ ID ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ID นี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจ Inbox มาสั่งซื้อโดยดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลย เราจะมีช่องทางสั่งซื้อ 2 ช่องทางทั้งแฟนเพจและ Line @Official ของเรานั่นเองครับ ก็ Inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ